เพลงนี้ของใครอะน้องของนักร้องด้นดำค่ะใครอะเอเชียไอ้ยา เลยเจ้านี้เว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เออโยงามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้แต่ช่วยปนีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปานนี้มาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข็มกลัดผีสั้นเลยอะ ใส่อะขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข็มกลัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะค่ะพี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริงเลยจ้าครับ พอดีพี่ไปในดวงว่าหมอว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวาสนาเลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้าครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของพี่จะได้พบสะพาน ไอ้ไรอะขู่คลอง เออ แม่นไปล้มกูกำคมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้นมา อยู่คนเดียวมานานนี่นี่ เลยจ้าครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อออกก็มาเร่งเลยนะ ไหนค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบเลยจ้าครับ ปียูตีปียู ไม่ขับแคบเลยฮะ อ๋อที่ปียูนี่ไม่ขับแคบกับกว้างกว้าง เลยจ้ากับเป็ดหลายเรื่อง ที่ไหนอะวัดหนึ่ง อย่าแรงเลย มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจังใครอะตัวเองอะนะ น้องจ๋าใจอะน้องรู้ไหมพอพี่มาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของพี่มันคล้ายๆกับแมงมุมอะ ใส่อะรู้สึกว่างใหญ่ไง ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกลั้นเลยกว่าพลาด กำคมเป้ น้องจ๋า พันปลื้อๆแล้วใครไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้าครับ น้องใจอะน้องนอนกลางคืนน้องเอากันไกลมาใส่ไต่มอนไว้สักอันนะ ใส่อะถึงเราจะอยู่อ้างกันแค่ไหนเราก็ไม่อ้างกันไกลไง น้องไอ้กันไกลมันทิ่มอู้เลย ไปใส่ไต่มอนไว้ ก้มเป็นก็อันนู้นเลย ไงคะ นะคะ นี่ปีเป็นคนพูดแข็งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลยคือเป็นทายาทนั้นคงปีจักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากจุนตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงภูก็พัดกระโปรงไงเหรอ เออจุนตอนปูเลยหนักกะวี เลยจ้าครับ หนูคนลังหนูชื่ออะไรอะชื่อเถงครับ เล่นคำคมเป็นไหมคะเป็นครับ ลองเล่ที่คะปลาพึ่งลับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดเอาบุ้งกูแล้วโอ้ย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 คมแก่ไตก็เจ๋ง คุมเป็นน้องคะพรุ่งนี้ไปเที่ยวบ้านดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเที่ยวเลยจ้าจ้า หลอกไหมอ่ะหลอกกันใจกันไม่ล้มลง ไอ้ร้อยหัวเขา อย่าเล่นไอ้ขวน นะค่ะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋าค่ะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ ที ยู ฮ่าได้ตายโอ้ ไอ ที ยู อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you เออ I love you I love you ครับ ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะครับพอดีปีไม่กระจับ เลยจ้าครับ เห็นน้องแล้วไปรู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นะเลยจ้าครับ พี่นุ้ยนี่ไม่รู้อะไรนี่จะพูดทำให้เราใจอ่อนใจยาลาคา ไอ้ยาคอยเออพี่เออ ไหนอ่ะเบียร์ไว้แล้ว ถ้ากูแต่งงานแล้วรู้ไม่ต้องให้นายอ้างจัดให้ดังนี่ จะได้ร้อย ไอ้น้องแน่ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่น เดี๋ยวมึงอย่านั่นแล้วนะ คนดึงจ้ากูอย่างมั่งนะ ช่วยล้อมากเลยที่น้องนั้น แต่ไม่ช่วยแต่ปีนั้นหน้าตาดีหรือคงจะไม่ ไม่ไม่น่าจะมากูสร้างกูซ้อมไม่พื้อ นะจ๊ะค่ะ อืมเล่ตอนนั้นเล่เล่หน้าตอนนั้น นี่ตาก็ยังว่าตาพญาอินทรี หน้ามุกพญาเยี่ยว อืมเล่ตามันมีแผ่นด้าน ไอ้นาทวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงหวังว่างไว้นะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโรเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแตกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า สวมน้องไม่สวยนะไม่ปรี โอเคไหม ค่ะ อีตายโอ่งกันแล้วนะ แน่ๆค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนแข็งหน้าตาล่อพี่เทงคะกลับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชนให้ไร
ทำอะไรก็ทำซะก่อน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามเหมือนกับสับปะรด เขาไม่เข้าใจแล้วว่าเราเป็นโจรเป็นประเภทไหนปล้นคนยังไง แต่เมื่อทำผิดกฎหมายกฎหมายก็จะต้องลงโทษ เหตุที่บ้านเมืองของเรามีความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้เพราะคนมันไม่ค่อยจะเคารพกฎหมาย ทีนี้วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากมายจะออกไปปล้นใครก็ลำบาก ตั้งแต่แม่กับพ่อของข้าตายไปข้าต้องลำบาก น้องชายของข้าคนเดียวเท่านั้น ที่มันคิดดีมันไม่คิดมาร่วมเป็นโจรกับเราด้วย แน่นอนที่สุดอย่าลืมว่าเพียงไอ้ผลแก้วพวกเราทั้งสองคนกูไม่ได้คิดเป็นสมุนกัน ข้าเองคิดแต่เพียงว่าเป็นเพื่อนยากกันตอนนั้นให้เพียงผลแก้ว วันนี้เราคิดว่าเราจะไปปล้นใครที่ไหนกูดูรูปดูยามแล้วสงสัยว่าวันนี้กูจะได้หลายตังค์
ให้ดูปล้นเคยมันจะไม่นี้แต่ปล้นหน้าหลาไปจ้ะนายหมาพี่ตาย
ตำรวจเยอะเลย
เออ
เราจะปล้นยังไงดีเปียกอยากให้โดนตำรวจจับ
เราป้าก็เลยป้าเป็นผู้ซึ่งเราช่วยใจพอ ให้เราปล้นเลย
อะไร
นุ่น โจรและแกปล้นนุ่น โจรก็ปล้นของคนที่มีทรัพย์ ได้ชื่อ ไม่ใช่ทรัพย์มัน ไปปล้น มึงอย่าลืมมาปล้นต่อไปหน้านี่เปียกคุยได้กับน้องตาดงรักไว้ยึดอยู่
ข้าเองก็คิดว่าจะหยุดนะ เมื่อว่าสมมุติว่าเราไม่ที่จะไปปล้นใครแล้วก็จัดการ หาบ้านเล็กๆสักหลังทำมาหากินสุจริต ทำมาหากินให้มันคล่อง
ให้อย่าปล้นเลยเลยเปียกเออกล้าตำรวจ กูเป็นโจรกูไม่ไม่กลัวเลยตำรวจ มึงกล้าได้เลยกูกล้ากว่าดู จอยเอ็นก็ว่ากว่าตาตาไล่โจร คนเหลือง บ้าไปไหนเปียกนี้จริง ว่าตาไล่โจรเหรอ มีจีผัว มีจีผัวแล้วไก่บ้าบอกคอแตกที่ไหนอะ พี่เท่ง
ครับ แต่ว่าไม่ใช่กู ดูได้พี่รู้แกกลับไม่ใช่กูขึ้นมา บ้ากัน เออ แล้วก็มันจำเจอกูได้อะ บ้าไหมอะมึง มันรู้จักพี่เต้งมันเรียกโต๊ก แต่ว่าหลังจากนั้นกูใจดูเนี่ยมันเล่งเรื่องไงไร
พี่เท่ง เป็นน้อยใจมากรู้ไหม เป็นไม่ใช่จะมาทวงบุญคุณหรอก แต่ตลอดระยะเวลา ที่พี่เท่งกับพี่ดมมาอยู่บ้านเป็นเป็นช่วยเลยพี่ทุกอย่าง ขนาดพี่จะแต่งงานเป็นยังช่วย
บ้าไหมอะมึง มึงช่วยกูแต่งงานกับใครอะวะแต่งกับอีตุ้ม แต่งกับใครก็แต่งกับอีตุ้ม นายมึงบอกที่ว่ามึงช่วยกูแต่งงานกับใคร
ก็แต่งกับพี่ทุมไง
เฮ้ เฮ้กูว่าแล้วกูตายลงบนม่อม รู้ตุ่มเปรตนะกูไม่รู้จัก
เรื่องนี้เกิดขึ้นมา เป็นไม่โทษพี่ดมหรอก เป็นโทษผู้ชายคนนั้นน่ะ
เออใครอะครับ
คุณนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้กูไปเก็บใครแล้ว บ้าไม่ตอน
ก้าวมาตรงนี้
กล้าไปเลยผมจำตุลาเลย เออ ที่ว่าเดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวคือต้องการที่มาตุลาได้อะครับ
คุณหรือเปล่าที่มีชื่อปุดแกน
ฮะ
คุณไม่ได้ชื่อปุดแกน
ใกล้ๆบอกถึงนะครับว่าผมเจอปุดแกน
พี่เต้งเป็นคนบอก
ไอ้เจ็ดอีแม่ ไปไปเดี๋ยวเปลี่ยนเจอกูบาดมาอ่าเจ๋งเดี๋ยวกูเปลี่ยนกล้องมือเลย นี่เจ้านี่บอกอยู่นี่ ผมไม่ใช่เจอปุดแก๊สครับ อันนี้ผมเออเจอเออปุ่นแก้ว
คุณเชื่ออะไรไม่สำคัญหรอก คุณมีเมียไหม
เออ มีครับ
มีลูกสาวไหม
มี
กลัวลูกหาผัวเป็นได้ยังไงอะ
เออใช่ครับ
ถึงจะให้ลูกสาวเป็นเมียพี่ดมอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครบอกอะครับว่าผมอยากเย็นลูกได้เป็นเมียน้องดม
พี่เต้งเป็นคนบอก
ไอ้เหยียดหมา มาเหยียดแม่กูก็น่าแหลกตีแต่เออไปเนี่ย อูบาดกดมันมึงกูไม่กบแล้ว ใช่เหรอ มึงมึงว่ากูอยากเย็นลูกได้เป็นเมียน้องดมอ่าปุ่นแกมึงอย่ามาเปรตนะกูไม่เกิดแรง ไม่เกิดแรงเป็นเจ้านี่บอกกูนี่ คนมันมึงพอได้นี่ เราว่าตามมาตาม มาช่วยตามแม่มัน อะไรมาเพื่อปบแม่กูมานึกว่าป้ากูมาดูโต๊ะปะนี้ คนมันกูบอกให้มึงโรแต่กูจะหน้ากบกับมึง แม่มึงกับกูเอาฟังนูกับคุยกันแล้ว โอ้ลูกงง โอ้กันแล้ว นุกกันแล้ว เออ ป้ากว่านุกกันโกรธอะไรกัน ด่ามันกว่ากินข้าวแล้ว <laughs> เออไอ้กูนี่โกรธจริงกว่าป้าไปดิ ไม่ต้องกอบแล้วเจ๋งมึงกับกูคนระดับกันแล้ว ฮันเนี่ยกูไปเลยบ้านกูจ้ะ มึงไปเลยบ้านกูจ้ะอังตาเปียกแล้วจ้ะ มึงเตรียมเตรียมกบกูไม่เจเคยไปบ้านมันเตี่ยบ้านมันบายอยู่เปียก ฮะว่าบ้านไอ้ปุ่นแก้วบายวะอ๋อมึงไม่ใจไปที่ไม่มึงจะเคยไปแล้วไอ้เปียกแล้ว มึงหลาเจ๋งในรู้ว่าบ้านกูอยู่ปลื้อแล้วบ้านก็ปันปลื้อเลยโอ้บ้านไอ้ปุ่นแก้วมึงไปเลยจ้ะ ขึ้นลิฟต์ดู ว้า ขึ้นลิฟต์มันโรงแรมขึ้นกวนไปลิฟลิฟแหม่มมึงเลย แรงมามากอย่าแรงมาเปียก พอเลยเหยียดแม่เหลือกบต่างปีนั้นกูไม่กบกับแควคนเลย แม่เจ้าเวลา ไอ้คนมันมึงมามีแก๊งว่ากูมาแต่ก็มึงจำหมดนะ ฮะคนมันมึงก็มาแก๊งแต่ไรไหม อันไหนมึงรู้มาว่าลูกมึงไปเจ๊ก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 กูบ้านกูลูกมึงแย่กับจ้านบ้านกูแต่ไรอ๋อ มันทวงตึงจ้านแล้วไอ้เปียกเอออย่าตึงจ้านนี่เตรียมทนายก็พอมึงแหม่มมึงแหละ อนุกาเปรต แม่ยัดยืมเสื้อกูได้ไปลาด ไม่เห็นป้ามาคืนเตือนกูมันจะได้มาเปล่าๆอันนี้ผู้ใหญ่จิตไอ้กวน เชื่อผู้ใหญ่มึงก็รู้ไม่รู้แอปเปิ้ลเออไอ้รถไอ้โจไอ้เฮโร่ไอ้โจดอกกล้องไงนั่น กล้องมึงแล้วแต่แกกูมากูไม่ยอมใจใจโตไปให้มึงยืมใจไปลาดเจ็ดแม่ป้าพลอ๋อ อ่ะปุ่นแกนี่มันปรีดเลววัน กูยอมรับว่ากูยืมมาจริงกูควักไปแล้ว อ่ะปุ่นแกต้องเหมือนพี่เสื้อตัวกีฬานนะวะ แกมาเร่งกูตรงนี้ กูควักไปแล้วนะควักไกลเลยควักไกลเปียกไป เหยียดแม่นี่แกไม่ให้เด็กเสื้อ ไปไหนแล้วเปียกเสื้อกูใช่แกยางไงแล้วแหม่ม จัดปิดกัน เสื้อผู้ใหญ่ให้ป้าไปใช้เก็บยางไงแล้ว ฉันทำการเพื่อคุณเต็มที่แล้วไป พี่ดมกลับบ้าน พี่ดมกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ผม ผมไม่รู้จะกลับไปยังไงเพราะผมไม่รู้จักคุณจริงๆอ่ะ พี่ดม พี่จะมีเมียใหม่เป็นไม่เคยว่า แต่ขอร้องอย่าทำแบบนี้ พี่ดมจะกลับบ้านหรือไม่กลับ ผมไม่กลับเพราะผมไม่รู้จักคุณ พี่ดม ไม่กลับแน่ใช่ไหม ก้าวไปแต่ได้แต่โอ้เนี่ย ปืนนั้นเจ็ดสิบบอกกัน ปืนแรกก็เจ็ดสิบบอก เจ็ดสิบบอกเรือจำเพชรตรงนั้น แม่หุ่นเดียวกันตายไม่ตึก พี่ดมกลับบ้าน วันนี้ถ้าหากพี่ดมไม่กลับบ้านเป็นยิงแน่ จะมีเมียใหม่ก็ไปพูดกันที่บ้าน เออพี่ผลแก้วเธอเข้าใจผิดแหละ ถ้าหากเราไม่ไปในกรณีเธอยิงแน่ คุณครับคุณเข้าใจผิด แต่ผมจะไปกับคุณ ทุกคนตามพี่ดมมาด้วย วันนี้ไม่ตามพี่ดมมา ฉันยิงพี่ดมจริงๆด้วย เอาจ้ามาช่วยตามแม่เพื่อน แม่เองไม่บาย จังที่ตายว่ามาบ้านนี้เมืองนี้อย่ามามัวเกยเหยียดแม่อาจที่มาตีหม้อขึ้นมา จะได้มาเหยียดที่แม่ มึงด่าเคยด่าเคยบ่ด่ากูแลกแต่กู กูไม่แลกได้กับใครจะกำเตีย กูบนแต่กูนูต่ำเต้าปากกู มันพี่ เราว่าจ้าตุ่มแม่มาช่วยตามแม่เพื่อน เหมือนเปรต เวลาแลกไม่รู้กว้างก็ไม่รู้กว้างอ้าว่ากูบามั่งอ้าว่ากูเอาตังไปใจมั่งอ้าว่ากูเอาตังไปตีหม้อมั่งแกมันเปรตขึ้นมา คนเราไปด้วยกันมาด้วยกันเวลาพูดเวลาแลกมันตกกว้างกันมั่งจะมา เหยียดแม่ไม่มีได้ปรึกษาเลย อ้วยรับอ้วยรับกูถือโกงงักเปรตเปรต ใจรับคุยกันเล่งกับกู มาเองเดียวมากวาดกันเหมือนมาดอ
ตั้งแต่เช้าแล้วข้าวไม่ได้กินดี ทำไมอะเหนื่อยข้าว เที่ยวเดินเกี่ยวลิ้นอยู่แล้ว ตั้งแต่เปล่าไม้ทักบาท พุงลันอยู่เมื่อลากเรือนแล้ว น่าสงสารไปหน่วยยี่สิบ แต่ว่าไอ้เปลือกมึงเหยานะ เอาไปเถอะหน่วยเอาไปซื้อข้าวนะจ๊ะลุงหิวไม่ใช่เหรอหิวนี่หน่วยยี่สิบแต่ว่า ทำไมอ่ะข้าวจานห้าสิบหนู เปรตแรง หนูฝากด้วยนะจ๊ะฝากจดหมายถึงพระราชาด้วยหนูลาก่อนนะสวัสดีจ้ะนะบอดลุงเปียกลุงปุดแก๊ส ขอให้หนูเดินทางด้วยความปลอดภัย นะและตอนที่หนูมาหนูได้บอกให้แม่หรือใครรู้หรือเปล่าฮะ แม่คงจะเป็นห่วงแล้วแหละ กลับบ้านไปได้แล้วไปนะ หนู น้ำตาลไปไอ้นานแล้ว เอาไปแล้วเหรอเออ โรบอทอยู่ปลื้มเห็นไรพุทธ ภาระหน้าที่ของพวกเราพี่ครับจำเป็นที่จะต้องรีบเดินทางเข้าสู่นครสิงห์คำรามเออนี่ก็ไม่ไกลเท่าใดตึงนครสิงห์คำรามแล้ว เพราะฉะนั้นโมเราแก็บแก็บไปตึงในเมืองเร็วๆครับพี่ ไอ้อยากสอนลูกพ่อ ครับพ่อ อาชีพของพวกเราก็คือ เป็นโจรปล้นเขาแดกครับ ถูกต้อง แต่ไม่มีใครอยากจะเลว ไม่มีใครอยากชั่วหรอกลูก แต่บางครั้งสังคมมันก็ไม่มีพื้นที่ให้คนดี มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเป็นคนดี บางครั้งคนดีจะต้องถอดใจท้อใจที่จะทำความดีเพราะสังคมเลว คนดีจึงท้อแท้ สมัยนี้พ่อมันมีแต่การชิงดีชิงเด่นกันดังนั้น มือใครยาวสาวได้สาวเอาใครเจ็บใครร้องใครท้องใครเกิด คนนั้นนะสิ แต่พ่อเนี่ยก็แก่ลงไปทุกวันทุกวัน ความสามารถในการออกปล้นแต่ละครั้งเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายสายตาฝ้าฟางยิงปืนก็ไม่ค่อยแม่นเหมือนเมื่อก่อน แต่มึงไม่ต้องห่วงนะพ่อนะ มึงตายตาหลับได้เลย นะ กูจะสืบทอดเจตนารมณ์ความอุบาทของมึง มึงจะต้องเป็นโจรเหมือนกูเออแน่นอน ผมมีสมุนหลายคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็สนิทกันมากก็คือไอ้เสือทองไอ้เสือแก้วและก็ไอ้แมวแตด เสียชี่แมว กับกูอยากแมว ไม่รวยเลย วันนี้ไอ้เสือทองไอ้เสือแก้วไอ้เสือตัด ไม่รวยเลย ใจแกมึงไม่อ้วนแต่อิ่มก้าวอ้วไม่ออก ต้องให้ธรรมะทำแม่งต้องให้เข้มแข็งสิไว้ อย่าลืมว่าเราเป็นไอ้เสือเราเป็นไอ้โจรปล้นค้าคนนี้ ต้องให้ชัดเจน แต่มึงใจก็ได้มาเป็นโจรไอ้เสือทองกูผิดหวังเรื่องความรัก เคยมีแควนซ้ำคนแต่ว่าไม่ได้สมหวังกัน ห้ายาแกแกเว้ยพันเฟือ ก็บอกไปแล้วว่ารักแท้ก็เหมือนกับพระธรรมชโย ทำไมอะรู้ว่ามีแต่หาไม่เจอ มึงอาจจะแรงอีตกจับไม่มีสิทธิ์ตกจับ ใช่ ก็ห้ามหมิ่นประมาท เคยหมิ่นประมาทใคร มึงไม่รอมึงอย่าเดี๋ยวแรง เออ ไอ้เรื่องการเมืองนี่ถือว่าเราไม่รู้รายละเอียดที่แท้จริงอย่าเดี๋ยวแรง มาเล่นในวัดกะเหมือน ปันเพื่อ เราต้องให้ความเคารพสถานที่ต้องให้ความเคารพบุคคลก็ใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดตุงล่วงนี่ก็กลางเตจี้ ภายใต้การติดต่อประสานงานของเจ้าภาพ นี่เรียกว่าคำปราปลัดพลณรงค์วิจโย หรือว่าท่านอาจารย์เปา ก็ได้เจอเครื่องดื่มมาให้มากมาย ยังไงได้มั่งไอ้เต็ดแกตันเปล่าเจอไหม ยังเยี่ยมย่อยจิ๊บ กระดิ่งจะล่ำ กะลุยเม็ด แต่ก็บอกตันเปล่าก่อนนะครับว่ากากระดิ่งกาจะล่ำนี่ไม่ฮักกับขารัดนั่งนะครับ มึงนี่ผิดหวังเรื่องความรักสามคนนะแก เคยมีคนรักแต่ว่าไม่ได้แต่งงานไม่ได้สมหวัง คนแรกไอ้แกกูได้เด็กนี่เป็นพนักงานเซเว่น เป็นพนักงานเซเว่นอายุสิบแปดปี รักกันดีแต่ต้องเลิก ใช่แกต้องเลิกพ่อแม่กูไม่ชอบมัน คนเตะจ้องคนเตะจ้องกูได้เมียเป็นครู รักกันดีแต่ต้องเลิกใช่ต้องเลิกพ่อแม่มันไม่ชอบกู คนเตะจ้ามคนเตะซ้ำกูได้เมียเป็นนางพยาบาล แควนแควนเป็นนางพยาบาลทำไทยแต่งงานกันเลี้ยวนี่วะ เฮียได้ก้องใช่ ต้องเลิกกันใช่แกต้องเลิกพวกมันไม่ชอบกู อ๋อจีบเมียเพื่อนในจัดนี้ ใช่แกมึงจีบเมียเพื่อนในต้อง อ๋อตื่นเต้นดีไอ้แกจีบเมียเพื่อน อ๋อจีบเมียเพื่อนนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนได้แลฟุตบอลปะนั้นนะ นายจีบเมียเพื่อนนี่ตื่นเต้นเหมือนได้แลฟุตบอลหรือ คือว่ามันได้ลุ้นเลย ลุ้นเพื่อลุ้นว่าได้ยิงกันป่าเดยเลย ยิงประตูยิงกูนี่แหละ อ๋อจริงอันนี้ ไอ้ตึงมึงไอ้แกใส่แกได้มาเป็นเสือกใส่แกได้มาเป็นโจรละเด้ ฮะใส่แกมึงได้มาเป็นโจร กูแกได้มาเป็นโจรเออ การเนี่ยเหลือกับเมีย เหลือกับเมียเออแต่ไปไหนก็มาพบเชื่อจน มึงนี่เคยได้เมียครูกูเคยได้เมียครู มาตามเพื่อนกูได้เมียเป็นข้าราชการ สอนโรงเรียนแน่แกเมียมึง ฮะว่าเมียมึงสอนโรงเรียนเลย เมียกูไม่ใจจ้อนแต่พวกเขามันนูจ้อน เล่นว่าได้เมียครู การเนี่ยครูถุมแล้วตั้งกูเอา จ้า <laughs> เมียกู เออล็อกแล้วล็อกแล้ว แต่มึงก็วังวังไอ้ต้องเออเดี๋ยวจีบเมียเพื่อนนี่ไม่ได้อันตรายไม่เกี่ยว กูตื้อว่าคารมเป็นต้อรูปล่อเป็นรอง อันแหละลูกซองมันได้เปรียบ พอเจียงเอียบมันตายโอง เจ้ากองลงได้ตัง เอ้มุกนี้มุกนั่งเดียวกูเคยได้ยินแล้ว เอ้ มุกนั่งเดียวเออ กูเคยเล่นในจีดียังตุกชุก อ๋อมึงนี่แควนครับนั่งเดียวเออ แต่กูเจับเจับมาแล้วนั่งน้องเดียวแกก็ว่าตาบอดนะจำจริงตาบอดตาแต่กลางใจกลางเดียว นั่งน้องเดียวนี่เออตาบอดตาแต่กลางใจกลางเดียวเออโอ้กลางกว้างนี่แหละไม่เห็น มึงดักมุกกูอะกูไปเพื่อเหยียดแม่ม แล้วดักเพื่อ